คู่รักนางเอก ผู้จัดชื่อดัง แฮปปี้คบ 10 ปี แต่ยังไร้แพลนวิวาห์ อีกหนึ่งคู่ที่ลุ้นแต่งมาตลอดสำหรับรัก 10 ปีของนักร้อง ผู้จัดชื่อดัง แดน-วรเวช ดานุวงศ์ กับนางเอกสาวหน้าหวาน แพทตี้ อังศุมาลิน ศิรพัฒน์ศักดิ์เมธา โดยเราจะเห็นว่าทั้งคู่นั้นมีโมเมนต์น่ารักๆให้ได้เห็นอยู่บ่อยครั้ง และบางทีก็มีประเด็นถูกจับตามองว่าเลิกกัน แต่เป็นเพียงข่าวลือเท่านั้นจ้า คบมานานสวีทหวานทุกคนแน่นอนก็ต้องถูกลุ้นเรื่องข่าวดีแต่งงาน ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้เปิดใจถึงประเด็นแพลนวิวาห์แล้วค่ะ ที่หนุ่มแดนบอกว่าบอกไม่ได้จริงๆว่าเมื่อไหร่ ถ้าบอกจะไม่เซอร์ไพรส์ แต่ก็มีคุยกันบ้างนิดหน่อย แต่ยังไม่ได้ระบุอะไรชัดเจน งานนี้ก็ต้องรอทั้งคู่พร้อมและแพลนวิวาห์กันจริงๆจังๆก่อนจ้า เชื่อว่าแพลนกันเมื่อไหร่ปุ๊บมีรีบกระจายข่าวแน่นอน